รายงานศูนย์คาดว่าอีกไม่นานความแห้งแล้งบนดาวดวงนี้จะหมดไปและมนุษย์นั้นน่าจะสามารถมีความหวังที่จะย้ายมาอยู่บนดาวดวงนี้ได้ ตอนนี้เนี่ยเกือบ 40% แล้วฮะคุณผู้ชมฮะผมบอกเลยว่าอีกไม่นานเกินรอนะฮะ บรรยากาศที่นี่จะเปลี่ยนไปความแห้งแล้งจะหายไปหลังจากที่เรานั้นเนี่ยบริหารงานบนดาวดวงนี้มานานเอาละก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้างวะเนี่ยฮะ ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้มีเมลติดต่อมาไหมไม่มีมีแต่เมลซ้ำๆเดิมๆไม่จำเป็นอะไรกับเราซึ่งตอนนี้ฮะการปลดล็อกของเราเนี่ยมีเอ้ย เฮ้ยโอ้โหขึ้นต่อหน้าต่อตา พื้นที่ในการปลูกพืชของเราขั้น3มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิเราต้องใช้น้ำ1ซิลิคอน2แมกนีเซียม1แล้วก็อลูมิเนียม1นะฮะซึ่ง อย่าบอกนะว่าอลูมิเนียมเราหมดอะ มีไหมมีไหม ไม่มีหรอ นี่คือเราไม่มีอลูมิเนียมเลยใช่ไหมเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมเนี่ยออกตามหาก่อนถ้าจะไม่ผิดเนี่ยบนบริเวณโซนนั้นนะฮะโซนซากปรักหักพังของยานอวกาศตรงนั้นเนี่ยมันจะมีอลูมิเนียมซ่อนอยู่ด้านหลังใช่เราเจอตั้ง1ก้อนแล้วผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราน่าจะเจอเพิ่มอีกสัก 2-3 ก้อนแหละนะการที่เราเนี่ยออกเดินทางมาไกลขนาดติดดีกว่าไปไม่ได้เหรอเนี่ยผมก็นึกว่าจะมุดไปได้เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันปีนได้ปะวะ อย่าบอกนะว่าขึ้นไม่ได้และเราจะต้องอ้อมตรงไหนหรือว่าอาจจะต้องมุดตรงนู้น นี่ตรงนี้ฮะ ผมว่าเราน่าจะสามารถมุดเข้าไปได้นะ เอาละเอา iron มาก่อนผมคิดว่าตอนนี้ iron กับไทเทเนียมก็น่าสนใจเพราะว่าเรานั้นเนี่ยออกเดินทางมาไกลและไม่ได้เตรียมถังออกซิเจนมาไว้เลยแม้แต่ถังเดียวและถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอย่างเช่นออกซิเจนหมดแล้วก็เราจะตายกันหมดฮะคุณผู้ชมเอาล่ะเอ้ยเจอแล้วเหมือนว่าเราจะเจอไทเทเนียมแล้วนะเอ้ยไม่ใช่อลูมิเนียมอลูมิเนียมอู้ เหมือนว่าในนั้นมันจะมีอะไรอยู่ว่าไงไหม เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ในถ้ำแห่งนี้อลูมิเนียมล่ะเปิดไฟหน่อยสิมืดจังเลย ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ เอาเหล็กกลับไปด้วยและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ย น่าจะต้องเดินทางกลับแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้ยยังมีอลูมิเนียมอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวนะผมสามารถสร้างไว้ตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยสร้างได้สร้างได้ แล้วก็สร้างประตู เอาไว้หลบพักผ่อนในนี้เป็นไงสุดยอด genius คุณผู้ชมฮะเอาละเติมออกซิเจนเต็มแล้วเราก็ออกเดินทางตามล่า แร่กันต่อ ตอนนี้อลูมิเนียมมาเยอะแล้วแล้วก็มี iron เอ้ย เจอกล่องแล้ว ปั๊บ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 เก็บมาให้หมดถึงแม้ว่าจะเป็นของที่หาได้ทั่วไปก็ตามนะ ในนี้จะมีอะไรซ่อนอยู่ไหม มีอลูมิเนียมอยู่อีกฮะ เอาละเหมือนว่าจะตันแล้วตรงนี้มันก็เป็นเหมือนซอกหลืบอะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันไปได้ต่อนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะไปทำไมอะแต่ไหนๆก็เดินมาแล้วเอาเหล็กไปเยอะๆฮะเผื่อว่าเรานั้นเนี่ยจะได้เอาไปสร้างพวกตู้คอนเทนเนอร์เก็บของอุ๊ยของเต็มแล้วว่ะผมคิดว่าถึงเวลาที่เรานั้นเนี่ยจะต้องกลับฐานทัพของเราแล้วแต่ มันกลับทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ปะอ๋อเจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเดินผ่านอลูมิเนียม2ก้อนตรงนี้มาได้อย่างไรเนี่ยฮะ กินน้ำมาซะเลยเพื่ออลูมิเนียมอีกก้อนหนึ่งแล้วก็ น้ำแข็งเหรอเอาออกไปก่อนละกัน หาแถวไหนก็ได้น้ำแข็งน่ะจะว่าไปเนี่ยพื้นที่ที่ผมนั้นเนี่ยอยากจะไปสำรวจนะก็คือโซนตรงนู้นฮะนะตรงถ้ำตรงนั้นน่ะที่เราเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาหลายรอบมากๆนะฮะก็ไม่ได้ไปสำรวจสักทีในวันนี้เราจะต้องได้สำรวจพร้อมกับนะฮะปรับบรรยากาศของเราเนี่ยให้กลายเป็น blue sky ให้ได้ฮะจะว่าไปเนี่ย ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะสร้างเจ้านี้เพิ่มไหม solar panel อ่ะใช่มันควรจะมีนะแต่ก่อนหน้านั้นฮะคุณผู้ชมฮะเรามาดูนี่กันก่อนดีกว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือซิลิคอนอุ๊ยมีอยู่อันนึงพอดีแต่เหมือนว่าตู้เก็บของของเราอะยังพอมีที่ว่างอยู่ฮะเอาเป็นว่าขอซิลิคอนมาก้อนหนึ่งและก็สร้างไฟจะดับปะวะผมว่าไฟต้องดับแน่ๆเอ้ยไม่มีน้ำเหรอ เดี๋ยวนะเหมือนว่าผมถือน้ำแข็งอยู่ก้อนหนึ่งลองสิ เอาละได้น้ำมาเป็นที่เรียบร้อยถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะต้องสร้างเจ้านี่ซึ่งเฮ้ยทำไมมัน เดี๋ยว ทำไมมันเล็กๆยังไงไม่รู้ว่าผมคิดไปเองผมว่าทำไมมันวางไม่ได้อะ มันต้องวางข้างนอกเหรอ เฮ้ย ผมสร้างผิดอันปะเนี่ยก็ถูกนะคุณผู้ชมฮะแต่เหมือนว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถวางไว้ในบ้านได้อะ คือเจ้านี่เนี่ยเหมือนว่าจะต้องวางติดพื้นดินเหรอหรือว่ามันคือการปลูกพืชแบบให้รากเนี่ยมันหยั่งลงไปในดินฮะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยดูดิ เหมือนลำแสงอะมันลงไปที่แบบใต้ดินเว้ยคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะลองเอาพืชเนี่ยมาใส่ดูฮะเอาเมล็ดพันธุ์ที่มันดีๆเลยอันนี้เลยฮะ Golden Seed เนี่ย 600% นะฮะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวนะเอาอันนี้ใส่กลับคืนไปก่อนใช่แล้วก็เอา Golden Seed ไปใส่ดูนะฮะว่ามันนั้นเนี่ยจะเพิ่มอะไรให้แก่เราบ้างนะไหนดูซิถ้าสมมติใส่เข้าไปปึ้ง บวกเท่าไหร่วะ78เหรอก่อนหน้านี้มันเท่าไหร่ฮะคุณผู้ชมฮะ ผมก็จำไม่ได้ฮะแต่วิดูค่า Terraformation มันพุ่งพรวดพุ่งพลาดมันเกี่ยวปะวะเนี่ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นผมว่าเกี่ยวนะผมว่ามันแบบมันส่งผลแน่ๆฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ผมกำลังคิดว่าจะสร้างตรงนี้เพิ่มเติมอัพและคราวนี้ออกตรงไหนวะเนี่ยอะ ไทเทเนียมกับซิลิคอนของฉันอยู่ไหนล่ะเนี่ยฮะไหนดูซิมีปะวะอย่าบอกนะว่าไม่มีอะไทเทเนียมมีแต่ซิลิคอนไม่มีและถ้าซิลิ คุณผู้ชมฮะตอนนี้ปัญหาของเราก็คือ เราติดอยู่ที่แห่งนี้ใช่แต่เรามีทางออก บอกเลยว่าอัจฉริยะอย่างเราเนี่ยไม่มีทางติดแงกอยู่ที่นี่เราจะบอกให้ เอาละ ดึงนี่ขึ้นมาปั๊บเราก็จะสามารถสร้างประตูทางเข้าได้แล้วอุตส่าห์ทำประตูกระจกไว้นะฮะแล้วมาทำตรงนี้ทำไมเพราะว่าผมนั้นเนี่ยต้องการขยายพื้นที่เดี๋ยวเรานั้นเนี่ยค่อยแบบขยายออกไปซ้ายขวาตรงนี้แทนก็แล้วกันนะไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกจริงไหมเผลอแป๊บเดียวฮะคุณผู้ชมฮะดูค่า blue sky ของเราฮะ 48% แล้วนะฮะจากตอนแรกเนี่ย30แล้วดู terraformation ของเราแบบพุ่งพรวดพุ่งพล่านนะเพราะว่าค่าออกซิเจนเนี่ยมันพุ่งแบบทะยานสุดขีดไปเลยเว้ยบ้านะว่าจุ ไม่ได้จะโละทิ้งจะมาดูพลังงานปะโถ นี่ฮะมาดูกันซิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ solar panel ของเรานะเนี่ยมันผลิตได้ดีมากๆนะฮะผลิตไฟฟ้าได้เยอะมาก107กิโลวัตต์ผมคิดว่าเราเนี่ยสร้างเพิ่มอีกอันนึงเมื่อเราสร้างเพิ่มอีกอันนึงเนี่ยเราก็จะสามารถนะฮะ สามารถผลิตได้ผลิตไอที่ปลูกต้นไม้ของเราเนี่ยเพิ่มได้อีกค่า terraformation ของเราเนี่ยมันก็จะพุ่งพรวดไปอีกนะฮะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอไปหาซิลิคอนก่อนจะว่าไปเนี่ยผมสังหรณ์ใจไม่ดีเลยคุณผู้ชมฮะการที่ค่าออกซิเจนเนี่ยมันพุ่งสูงขนาดนี้นะฮะแล้วรวมกับเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันอันเล็กนี่หว่าและรวมกับนะฮะสิ่งที่เรียกว่าค่า terraformation เนี่ยมันพุ่งมาขนาดนี้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันจะมีหายนะอะไรตามมาก็ไม่รู้แหละฮะ แต่หวังว่าคงไม่มีเร็วๆนี้หรอกมั้งอ่ะวางเจ้านี่เข้าไปแล้วเราเนี่ยน่าจะต้องหาซิลิคอนอีกอันนึงเพื่อที่เรานั้นเดี๋ยวนะผมว่าเราสร้าง solar panel ได้อีกอันนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาซิลิคอนทีเดียวจะว่าไปคุณผู้ชมฮะผมไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะว่า พื้นดินเนี่ยมัน ไม่ค่อยแตกลายงาแล้วป่าวะ หรือว่าผมคิดไปเองวะแต่หรือว่าผมคิดไปเองวะผมว่าผมคิดไปเองแน่เลยอะมันอาจจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วป่าวะ ไม่นะ ใช่ปะ ก่อนหน้านี้มันแบบหยาบกระด้างใช่มันแบบมีแบบผิวแตกเนี่ยแบบเนี้ยมันแตกแบบเนี้ยแล้วทำไมเมื่อกี้มันเรียบวะ ผมว่าผมคิดไปเองแน่ๆเลยคุณผู้ชมฮะ สายตาผมมันอาจจะไม่ค่อยดีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ เราต้องการปลูกพืชอีกหนึ่งอันฮะคุณผู้ชมฮะเราต้องการน้ำอีกขวดหนึ่งเหรอมีไหมเรียบร้อยโอ้โหผมบอกเลยว่าเตรียมพร้อมเอาละถึงเวลาแล้ว และการสร้างไว้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ดีไหมเนี่ยฮะผมจะเอาเจ้าเพชรเทล่าเนี่ยอันนี้บวก 2.4 ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าผมเอาไปใส่ข้างนอกเนี่ยมันจะบวกสักเท่าไหร่ฮะ พอเอามาใส่ข้างนอกปุ๊บบวกเท่าไหร่26อุ้ยคือบวกแบบเยอะมากๆจะว่าไปเมื่อไหร่อ่ะแบบที่ขุดแรงดันของเรามันจะเพิ่มพูนขึ้นมาว่าผมเนี่ยอยากจะเห็นเอ้ยเดี๋ยวนะ ตัวเลขมันขึ้นช้ามากเลยนะ ใช่ป่ะ ตัวเลขมันขึ้นช้ามากเลยอ่ะผมว่าเราต้องสร้างที่ขุดเพิ่มอีกสักอันหนึ่งแล้วมั้งเอาล่ะไหนดูซิไทเทเนียมของเรามีอยู่ไหมมีอยู่โอเคเอาเดินติดเอาล่ะขุดเพิ่มไปอีกหนึ่งอัน คราวนี้เนี่ยเราก็จะเร่งความเร็วของค่า terraformation ได้แบบมากมายมหาศาลนะคุณผู้ชมฮะจะว่าไปเนี่ยไปถอดไอ้ไฟข้างบนนี้ก่อน ไม่ได้ใช้งานแล้วออกไปจะว่าไปคุณผู้ชมฮะผมว่ามันเหมือนมีอะไรหายไปปะ เข็มทิศผมหายไปปะวะ ใช่ปะ เฮ้ยผมว่าเข็มทิศผมหายไปแน่เลยอะ ชัวร์เลย และเข็มทิศผมไปทิ้งไว้ไหนวะสร้างใหม่ก็ได้ครับคุณผู้ชมฮะอลูมิเนียม2อันนี่ก็แบบโอ้โหยิ่งหายากหาลำบากอยู่แต่ผมคิดว่าถ้ามีไว้มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้เพราะว่านะฮะ การที่มีเข็มทิศเนี่ยเราจะรู้ทิศทางของดวงอาทิตย์ด้วยฮะอย่างเช่นสมมติเราหันไปทางนี้เห็นไหม ก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยมาจากทิศตะวันออกนะฮะแสงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะต้อนรับนะทิศทางของดวงอาทิตย์ได้อย่างดิบดีเป็นไง ถามว่ามันส่งผลเลยไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่นี่มันส่งผลเลยหรือเปล่านะแต่สิ่งที่ผมต้องการต่อไปนะฮะก็คือเจ้านี่ฮะคุณผู้ชมฮะ heat นั่นเองนะฮะหรือว่าความอุ่นนั่นเองผมมองว่านะความอุ่นนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราเนี่ยควรจะผลิตมันขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เห็นไหม ค่าความอุ่นของเราเนี่ยมันต่ำมันอาจจะทำให้ดาวดวงนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามีออกซิเจนเพียงพอเท่าไหร่อุ๊ยตกใจ ขั้น3ปลดล็อกเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยผมว่าต้องใช้อลูมิเนียมแน่เลยไหนดูซิขั้น3นั้นเนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างเนี่ยอลูมิเนียมแล้วก็ iridium rod อย่างนั้นเหรอ iridium rod เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะต้องมีโต๊ะ craft หรือว่าอะไรสักอย่างนะเพื่อที่จะ craft มันได้แต่ตอนนี้เรายัง craft ไม่ได้ใช่ไหมฉะนั้นฮะเราทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนก็แล้วกันนะขอเอาเป็นขั้น2วางไว้ก่อนก็แล้วกันนะสัก2อันผมคิดว่าน่าจะพอขาดซิลิคอนอีกแล้วผมว่าต้องมีสักวันหนึ่งที่ผมเนี่ยจะต้องออกไปตามหานะฮะแร่แบบเยอะๆมากๆอุ๊ยอะไรอะ drill tier 3คุณผู้ชมฮะ ที่ขุดระดับ3คราวนี้แล้วก็ผมบอกเลยว่าการขุดเจาะของเราเนี่ยการเพิ่มแรงดันบนดาวดวงนี้เนี่ยจะดีมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเอาละอุ๊ยตรงนี้ซิลิคอนเยอะนะเนี่ยทำไปเล่นไปเก็บมาให้หมดเลยก็แล้วกันนะไหนๆก็ออกมาแล้วอะไหนดูซิ drill ขั้น3ใช้อลูมิเนียม1อันนะฮะแต่จะว่าไปไฟฟ้าจะพอหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ ผมว่าไม่พอแน่เลยอะแต่ ของมันต้องมีจริงไหมคุณผู้ชมฮะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราอาจจะรื้อ drill ขั้น2ออกไปสักอันหนึ่งนะแล้วก็เปลี่ยนเป็น drill ขั้น3แทนเว้ยแล้วก็เอาอลูมิเนียมเดี๋ยวอลูมิเนียมหมดเหรอ บ้าน่ะ เกลี้ยงเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ให้ตายสิคุณผู้ชมฮะ มันไม่มีให้เรานะสิเอาเป็นว่าสร้างเจ้าเครื่องทำความอุ่นไปก่อนก็แล้วกันนะฮีเตอร์อีกอันหนึ่งเพื่อที่เรานั้นนี่จะได้เร่งระดับความร้อนเนี่ยบนดาวดวงนี้ไป หุยเอาเรื่องฮะคุณผู้ชมฮะ อีกไม่นานตอนนี้144แล้วนะฮะเปอร์เซ็นต์ของเราอยู่ที่ 82% แล้ว ผมบอกเลยว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานใช่แล้วจะว่าไปเนี่ยพืชพันธุ์ของเราเป็นไงบ้างเนี่ยฮะ เฮ้ย open อุ้ยเก็บได้เก็บได้และเก็บมาอุ้ยได้เมล็ดพืชกลับมาด้วยเหรอก็ปลูกใหม่สิครับรออะไรแล้วจะว่าไปมันกินยังไงวะ เราสามารถคลิกกินได้เลยไหม อู้ โอ้โหเพิ่มน้อยมากคือเพิ่มแบบน้อยสุดๆไปเลยฮะคุณผู้ชมฮะผมก็ไม่คิดว่ามันจะแบบได้น้อยขนาดนี้นะเนี่ยคือต้องกิน3อันคือเราปลูกตั้งนานแล้วก็กินเฮ้ยตอนนี้ ค่า terraformation ของเรากำลังจะถึง1อ่ะมันต้อง175นี่หว่าจะตื่นเต้นอะไรวะเนี่ย เอาละผมนะเนี่ยจะขยายนะฮะด้านบนของเราซึ่ง iron หมดอะเนี่ย ไปหาก็แล้วกันจริงๆเนี่ยผมว่านะผมไปโฟกัสกับอลูมิเนียมดีกว่านะฮะเพราะว่าเรานั้นเนี่ยจะได้แบบสร้างที่ขุดขั้น3สักทีเผื่อว่าที่ขุดขั้น3เนี่ยมันจะสามารถทำให้ค่า terraformation ของเรานั้นเนี่ยเร็วได้มากกว่านี้อีกนะฮะผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าสมมุติว่าค่าความดันมันต่ำเนี่ยแต่ค่าอย่างอื่นมันทดแทนกันได้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น blue sky หรือเปล่าเว้ยผมว่าน่าจะได้นะเพราะว่าแบบค่ารวมมันได้อะแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าด้วยค่าเฉลี่ยมันเนี่ยน่าจะเพียงพอเว้ยเอาละนี่ไม่ใช่นี่หว่านี่มันแมกนีเซียม เราอาจจะต้องเดินเข้าไปลึกอีกนั่นตรงนั้น เอาละอลูมิเนียม1ก้อน2ก้อนเหมือนว่าจะหมดแล้วฮะคุณผู้ชมฮะแถวนี้นะฮะเอาละเดี๋ยวเราเนี่ยกลับฐานทัพของเราก่อนเก็บอะไรได้เก็บไปก่อนงานเข้าแล้วคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมหลงทางใช่ พร้อมกับออกซิเจนที่กำลังจะหมดในนี้มีออกซิเจนสำรองไหม ไม่มีมีอลูมิเนียมเก็บมาก่อนโอเคเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะระหว่างที่ผมเนี่ยจะเดินทางไปเจอกับ ใช่ข้าต้องการออกจากที่นี่และข้าหลงทาง อยู่ในซอกหินและผมกำลังจะตายผมรู้สึก ออกซิเจนไม่เพียงพอ เนี่ย เฮ้ยเจอแล้ว โอ้ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะรีบกลับกันดีกว่าตอนนี้นะฮะอีกแค่ 5 KTI เท่านั้นนะฮะ Terraformation Index ของเราเนี่ยจะถึง 175 TI และ Blue Sky เฮ้ยหรือว่าเนี่ยเห็นว่าท้องฟ้ามันเป็นสีน้ำเงินแล้วนะ ก่อนหน้านี้ผมจำได้มันเป็นสีอื่นเว้ย มันเป็นสีม่วงๆส้มๆบ้างม่วงๆบ้างหรือว่าผมคิดไปเองวะ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะผมคิดว่าเรานะเนี่ยจะต้องเห็นบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไประหว่างการเดินทางนี้แน่ๆไหนดูซิ10 9 8เฮ้ย6 5 4 3 2 1 0ไหนวะ นี่ เฮ้ยผมว่าท้องฟ้ามันสว่างขึ้นนะ ใช่ป่ะคุณผู้ชมใช่ผมว่าท้องฟ้ามันใสขึ้นเว้ยคุณผู้ชมฮะ เชื่อผมสิ เอาล่ะและตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางกลับมาพร้อมกับอลูมิเนียมนะฮะเยอะแยะมากมายมหาศาลสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เหล็ก1ไทเทเนียม1เมื่อกี้เอาไปสร้างมั่วซั่วซะหมดละ ไทเทเนียมมีอยู่แต่เราขาดเหล็กไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวถอนเจ้านี่ออกสักอันหนึ่งนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบที่ขุดขนาดใหญ่ปั๊บแล้วก็เป็น drill ขั้น3จงออกมาโอ้โห ใหญ่เอาเรื่องนะเนี่ยทำเป็นเล่น สร้างมาเลยแล้วกัน ไหนดูซิผมคิดว่าเจ้าเครื่องเจาะนี้เนี่ยน่าจะสามารถเร่งความดันนะฮะใต้ผิวโลกเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นฮะผมเชื่อเช่นนั้นนะเอาล่ะแล้วจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่ามันปลดล็อกอะไรสักอย่างนะที่เป็นเหมือนโต๊ะ craft หรือเปล่านี่อันนี้ Advanced Craft Station นะฮะต้องการอลูมิเนียม3แล้วก็แมกนีเซียม1เหมือนว่าเราจะมีนะถ้าจำไม่ผิดเราได้ เดี๋ยวนะ ที่เอามาใช้เมื่อกี้คือหมดแล้วเหรอ ฮะ หมดเกลี้ยงแล้วเหรอเมื่อกี้โอ้โหคุณผู้ชมฮะ มันใช้ได้ฟุ่มเฟือยและสิ้นเปลืองมากๆเลยนะทำเป็นเล่นไปฮะเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะทำทางขึ้นไว้ตรงนี้แทนนะฮะแล้วก็อาจจะย้ายที่ปลูกพืชเนี่ยไปไว้ตรงอื่นแทนก็อาจจะเอาไว้ชั้นบนเพราะว่านี่ฮะเห็นปะผมเนี่ยได้แอบไปต่อเติมชั้นบนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ ใหญ่โตอลังการในอนาคตเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนสำหรับบันไดเท่านั้นนะจะได้แบบไม่มีของมาวางเกะกะนั่นเองเอาล่ะต่อไปฮะสิ่งที่เราต้องการก็คืออลูมิเนียมแบบเยอะๆเยอะๆเลยฮะเอาละผมจะทำออกซิเจนแคปซูลนะฮะเผื่อไปไว้ด้วยอันหนึ่งเผื่อไว้นะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าการเดินทางไปหาเจ้าอลูมิเนียมของเราเนี่ยมันจะหายากแค่ไหนไม่รู้ว่าโซนนั้นเนี่ยมันหมดหรือยังด้วยนะฮะหรือว่า ไปสำรวจด้านซ้ายดีกว่าเผื่อว่าเราจะเจอแร่ที่ดีกว่านี้นะฮะและเนี่ยคุณผู้ชมดูท้องฟ้าดิ สีมันสวยขึ้นเยอะเว้ยคือมันเปลี่ยนเป็น blue sky และแน่นอนผมอะไรอะ เขาบอกว่า เราจบ Prologue แล้วอ้าว จบแล้วเหรอ ไม่มีอย่างอื่นให้ทำแล้วเหรอผมว่ามันต้องมีอย่างอื่นให้ทำอีกฮะเดี๋ยวเราจะลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะเหมือนว่า Prologue เนี่ยมันก็จะมีภารกิจให้เราเนี่ยทำอยู่แค่เท่านี้นะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีอย่างอื่นให้เราเนี่ยทำอีกมากมายมหาศาลก็เป็นได้ซึ่งในนี้ เหมือนว่าจะเห็นเป็นแร่ก้อนแดงๆถ้าจากโอ้โห มาดูน่ากลัวมากเลยนะใช่ไหม น่าจะเป็นพวกแร่อีริเดียมมากกว่าฮะ ฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้แบบต้องการมันขนาดนั้นนะเอาเป็นว่า ไปสำรวจตรงอื่นดีกว่า เฮ้ยนั่นไงคุณผู้ชมฮะเห็นด้านซ้ายไหม ใช่ที่วันนั้นผมบอกกับผมไม่ได้ตาฝาดเห็นเปล่า นั่นน่ะซากยานน่ะคุณผู้ชมสังเกตค่า Terraformation Index ฮะ มันหยุด stop ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็คือเราเนี่ยไม่สามารถปลดล็อกหรือว่าเพิ่มค่าสิ่งต่างๆได้อีกแล้วนั่นเองนะฮะเอ้า อย่างนี้ก็จบแล้วดิสมกับเป็นภาค Prologue จริงๆนะฮะเหมือนว่าทำมาให้เรานะเนี่ยอยากรู้อยากลองแล้วพอเล่นแล้วสนุกเนี่ยก็ต้องรอนะตัวเต็มมันออกมาซึ่งตัวเต็มเนี่ยเหมือนว่าจะปล่อยในปีนี้แหละเอาไว้ถ้าตัวเต็มนั้นเนี่ยเขาปล่อยมาเมื่อไหร่นะฮะผมจะรีบนะนำมาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างรวดเร็วเลยก็แล้วกันนะตอนนี้เดี๋ยวขอลองสร้างเจ้า Advanced ก่อนแล้วกันนะ Advanced อันนี้ไทเทเนียมแมกนีเซียมแล้วก็ซิลิคอน2แมกนีเซียมเหมือนว่าเราจะขาดหรือเปล่าโอ้โหเต็มคลังเลยมันจะขาดได้อย่างไรล่ะฮึไทเทเนียมอีกหนึ่งอย่างนั้นเหรอมีอยู่แล้วเอาล่ะไหนดูซิโต๊ะครับเอาไว้ไหนดีวะเนี่ยโอ้โหทำไมที่มันแน่นไปหมดเลยวะเนี่ยเอาไปไว้ชั้น2ก่อนละกันนะเพราะว่าชั้น2ของเราเนี่ยที่ว่างมันเหลือเฟือนั่นเองนะโอ้โห ใหญ่ขนาดนี้อ่ะลองไว้ตรงนี้แล้วกันไหนดูซิคล้ายๆกับเครื่องปริ้นสามมิติอะไรอย่างนั้นเลยนะไหนดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยมีออกซิเจน tank tier 4นะฮะมี backpack tier 4แล้วก็ โอ้โห uranium rod แล้วก็ iridium rod นะฮะซึ่งใช้ 9 อัน super alloy ก็คือเอาแร่หลาย ๆ อย่างมาผสมกันรวมถึง Rocket Engine ซึ่ง Rocket Engine เนี่ยน่าจะเป็นพลังงานสำหรับเครื่องยนต์ แสดงว่าเรานั้นเนี่ยสามารถสร้างยานอวกาศหรือว่าอะไรก็ตามนะที่ต้องใช้เครื่องยนต์ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็เอาเป็นว่านะก่อนที่เราจะไปเอ้ยมี message ส่งมาว่ะเฮ้ยไหนดูซิเขาส่ง message มาว่าอะไรกันล่ะเนี่ยฮะตอนนี้เรากำลังสร้างก้อนเมฆซึ่งเขาหยุดการสร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเจ้าพวกนี้ก็หยุดชะงักไปหมดเลย อ่ะ message ว่าไงเขาบอกว่าเขานั้นเนี่ยเป็น Planet Crafter นะฮะหรือว่าเป็นนักปรับปรุงดาวเคราะห์แบบเราเนี่ยแหละและเขาถูกส่งไปที่มิโกเรีย 3 Planet นะฮะชื่อดาวและเขาก็ได้ส่งข้อความมาเหมือนว่าอยากจะขอความช่วยเหลือทำไมเขาเนี่ยถึงต้องเลือกไปเสี่ยงอันตรายอะไรแบบนี้ด้วยว่าถ้าใครเนี่ยสามารถช่วยเขาได้นะเมื่อช่วยเขาทีเขาจะตายอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะฮะซึ่ง ไม่ต้องห่วงบอกเลยว่า Planet Crafter ฮินั้นสามารถทำได้ทุกอย่างในตอนนี้ใช่ซึ่งตอนนี้นั้นเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วเหมือนกันเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะเดินไปสำรวจไอโซนตรงนั้นก่อนนะฮะเพราะว่าไหนๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอยู่แล้วจริงไหมเหมือนว่าเราเนี่ยเข้าใกล้แล้วฮะคุณผู้ชมฮะเริ่มมองเห็นชัดแล้ว ไหนดูซิเราต้องเข้าทางไหนอะ ท้ายยานเหรอเศษซากแบบกระจุยกระจายมากๆฮะคุณผู้ชมฮะแสดงว่าการแบบลงจอดของเขานี่ต้องรุนแรงมากๆแน่ๆ เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรไม่รู้แหละตอนนี้ สร้างไอ้นี่ก่อน อะจูครับหลบก่อน เสียงช่างน่ากลัวเสียเหลือเกินนะพายุทรายแน่เลย ผมคิดว่าพื้นที่ในการสำรวจเราโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะเนี่ย อุกกาบาตเหรอ โอ้ยอุกกาบาต อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานมันมาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะมันมาอีกแล้ว อุ้ย น่ากลัวว่ะผมหนีเข้าไปอยู่ในยานดีไหม ผมว่าผมเข้าไปอยู่ในยานดีกว่าไปแล้วจ้าไปแล้วพวกแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเฟ้ย เอาละคันหนีเข้ามานี่แล้วอุ้ยอุ้ยสั่นสั่นสั่นไปหมดสั่นไปหมดเอาละเข้ามาดูในนี้ไหนดูซิอุ้ย เราจะตายไหมเนี่ยเราจะตายคาที่นี่ไหม ผมคิดว่าไม่นะ ถ้าสมมุติว่ามันจะพังเนี่ยมันน่าจะพังไปนานแล้วใช่เอาละเฮ้ยเดี๋ยวนะในนี้เหมือนจะไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลยเหรอ อุ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห อุ้ยพวกนี้ถอนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะ รุนแรงรุนแรงอุ้ยมีทางขึ้นด้วยอ่ะ เอ้าเดี๋ยวนะ แต่เหมือนว่าขึ้นมาจะมีทางตรงนี้เอ้ย มีกล่องเก็บของอยู่ Microchip Mining Speed Tier 2เอาวะ ใส่เข้าไปใส่ไม่ได้ต้องถอดอันนี้ก่อนเปล่า เอาละใส่ tier 2แล้ว อันนี้ Rocket Engine เหรอ อุ้ยเก็บได้ด้วย ไม่ต้องสร้างแล้วไม่ต้องสร้างแล้วแล้วนี่อุ้ยอะไรอะ Bioplastic Nugget อาหารเหรอ อุ้ยน่าสนใจมากอันนี้อะ มีถุงอาหารหล่นอยู่ตามพื้นด้วยฮะ เฮ้ยผมนึกว่าของมันจะมีตกแบบตามกล่องเท่านั้นนะเนี่ย ให้ตายสิเอาละ เราอาจจะต้องลงมาแล้วก็เดินสำรวจกันต่อนี่กล่องนี้เราเดินผ่านมาได้ไงวะเนี่ยอลูมิเนียมเอาแร่พวกนี้ไปแร่พวกนี้สำคัญนะฮะแล้วก็กินอาหารไปเลยก็แล้วกันตอนนี้อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะทิ้งได้เพราะว่าเรามี tier 2แล้ว และเราก็ขุดต่อไป เราต้องตามหาด้านใน เราจะเข้าไปดูอุ๊ย Rocket Engine อีกอันนึงแล้วแล้วก็อาหารคือตอนนี้ผมมองว่านะไอ้พวกนี้เนี่ย ไม่รู้จะเอามาทำไมแล้วอ่ะมันเต็มคลังไปหมดแล้วนะและการปลูกของเราเนี่ยมันก็ขึ้นช้าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแล้วจะว่าไปตรงนี้เรามาอย่างวะเนี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ดอกไม้เหรอ 400% กับ 300% คุณผู้ชมฮะ ถือว่าเยอะมากๆถือว่าเยอะมากๆเอาล่ะเอาเป็นว่าตอนอันนี้เก็บได้ไหมอันนี้ก็เก็บได้เนี่ยอ้าวโอ้โหอันนี้มันของอ่อนน่ะไม่เอาดีกว่า เมล็ดพันธุ์อันห่วยแตกเราไม่ต้องเก็บไปฮะ เอาล่ะเหมือนตรงนี้จะหมดแล้วฮะเฮ้ยเดี๋ยวออกซิเจนจะหมดเหรอ เติมก่อนบอกเลยว่าเราพกมา เอาล่ะเหมือนว่าข้างนอกจะสงบแล้วรวมถึงการสำรวจของเราเนี่ยก็น่าจะ ยังไม่หมดใช่ มีด้านนี้อีก โอ้เราต้องลงไปด้านล่างใช่ไหม เอาล่ะ ไหนดูสิ จ๊ะเอ๋ ไม่มีอะไรเลยแฮะ ไปโอ้โหนี่มันเป็นแบบเหมือนโรงนอนฮะคุณผู้ชมฮะ แสดงว่าแบบมีคนมาเยอะมากๆโอ้โห แร่โคตรเยอะอันนี้อะไรที่แบบห่วยแตกห่วยแตกเนี่ยเอาคืนไปเลยเราไม่ต้องการใช่อาหารนี่จำเป็นไหมเนี่ยผมว่ามันก็จำเป็นนะน้ำนี่เอาคืนไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวนะไหนๆก็ไหนๆแล้วดื่มไปเลยแล้วก็เอาอลูมิเนียมมาซึ่ง เหล็กเอาคืนไปเอาอิริเดียมมาเราจะได้ไม่ต้องไปขุดนะฮะแล้วก็ อะไรอีกวะเนี่ยฮะอาหารเหรอ กินมันเลยแล้วก็หยิบมาโอเคในนี้ ก็มีอาหารมีอลูมิเนียมคือมันเยอะไปหมดเลยว่ะคุณผู้ชมฮะมาสำรวจ engine อีกแล้วอะ ว้าว ถือว่าของเยอะเอาเรื่องเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปฮะ แต่ของเยอะไปก็เท่านั้นฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถแบบสร้างอะไรเพิ่มเติมได้แล้วไง มันไม่เหลืออะไรให้เราแบบสร้างได้แล้วอะ ให้ตายสิเซ็งชะมัดเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดินทางกลับนะไปที่ฐานทัพหลักของเราดีกว่าจะว่าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะ ผมกลับถูกทางปะวะ ทางที่เรามามันมีไอ้นี่ด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อน เอ๊ะทำไมผมรู้สึกแปลกๆแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไร อะไรเนี่ยอะไรระเบิด โอ้โหอุกกาบาตอยู่กลางหัวเลยคุณผู้ชม เหมือนตอนที่เรามามันไม่มีตรงนี้นะ ใช่ไหม ขึ้นไม่ได้ด้วยขึ้นไม่ได้ด้วยอุกกาบาตอย่าตกใส่อุกกาบาตอย่าตกใส่เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน แล้วผมจะกลับถูกไปเนี่ยทำไมผมมีความรู้สึกว่าหลงทางอ่ะเนี่ยทิศตะวันออกมันคนละทางกันนี่หว่า ไม่ผมจำได้มันต้องไปทางนี้ผมว่าผมต้องตายผมต้องตายคาอวกาศแน่ๆ เอาละใช่และตอนนี้ผมก็หลงทางนี่ขนาดมีเข็มทิศนะเนี่ยผมว่ามันต้องอยู่ทางนู้นชัวร์มันต้องอยู่ทางนู้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันคือทิศตะวันตก และผมเดินมาทำไมตรงนี้วะเนี่ย ฮะเราต้องเดินย้อนกลับไปตรงนู้นฮะพายุทรายมันทำให้แบบทิศทางผมสับสนไง ทำให้เราเนี่ยออกผิดทางปะวะ หรือว่าถูกโอ๊ยโห เฉียวหัวไปเลยเอาล่ะสร้างอะไรไม่ได้ด้วย อย่าบอกนะว่า เรานั้น กำลังจะตายอยู่บนดาวดวงนี้อย่างนั้นเหรอเนี่ย นั่นเราเจอถ้ำแล้ว ถ้ำนั่นน่าจะเป็นถ้ำที่มีอิริเดียมอยู่ และตรงนี้ถ้าสมมุติเราเดินทะลุไปถูกเนี่ยมันจะมีฐานทัพที่เราเนี่ยแอบสร้างไว้อยู่ฮะ เปล่าวะเราเนี่ยสร้างตู้หลบภัยไว้ตามซอกหินตรงนี้ตอนที่เราเนี่ยมาเก็บอลูมิเนียมฮะ ไหนดูสิเอ้ยรู้แล้วรู้แล้วว่าจะหมดรู้แล้วว่าจะหมดใช่ใช่แถวนี้แหละแถวนี้แหละซ้ายตรงนั้น ใช่ขาวๆนะขาวๆนะ เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ฝันไปอย่างนั้นเหรอ ใช่เมื่อกี้ข้าอาจจะฝันไปข้าฝันว่าข้ากำลังเดินทางกลับ หรอมั้ง <laughs> เมื่อกี้คือเราเนี่ยเดินออกไปทางซ้ายฮะจริงๆเนี่ยเราต้องเดินทะลุตรงนี้ไปฮะด้านหน้าของเราไปทางทิศตะวันตกใช่ครับ และดูดิมันขาวโพลนขนาดนี้เนี่ยใครจะไปเห็นทางวะไม่แปลกใจหรอกที่มันจะหลงอะจริงไหมคุณผู้ชม เอาล่ะในที่สุดเราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วไหนดูซิมีอะไรเปลี่ยนเฮ้ย เดี๋ยวนะเหมือนมันมีควันออกไปป่ะอ๋อนี่คือแบบการปล่อยออกซิเจนออกไปไง อย่างนี้นี่เองเอาล่ะคุณผู้ชมฮะสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้นะฮะผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยอยากจะทำสิ่งที่เรียกว่า beacon มากๆนะฮะเพื่อที่เรานั้นจะได้ไม่หลงทางอีกต่อไปโอ้โหทรัพยากรมาแบบแน่นปังนี่ขนาดเอามาไม่หมดนะเนี่ย เอาตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะปึ๊บไหนดูซิอันนี้เห็นไหมเป็นสัญญาณซึ่ง อ๋อมันก็จะเห็นแบบจากไกลๆเห็นไหมไม่ว่าอะไรจะบดบังอยู่นะมันก็จะมีแบบ แสงขึ้นมาทำให้เรานั้นเนี่ยไม่หลงทางนั่นเองแล้วก็ สิ่งที่เราอยากจะทำอีกมีอะไรบ้างฮะจริงๆเนี่ยมันมีอุปกรณ์ต่างๆนานามากมายนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่นอนนั้นเนี่ย มันนอนได้หรือเปล่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองสร้างที่นอนดูหน่อยไหมปั๊บเขาให้ไหนดูซิแล้วยังไงต่อ ก็คือนอนไม่ได้ฮะคือวางไว้เฉยๆวางไปงั้นแหละใช่แล้วก็ดอกทัสก้านะฮะเรียกได้ว่า 400% ผมจะลองปลูกดูเพราะว่ามันสวยดีนะฮะอยากปลูกดูเฉยๆแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้น่าจะเป็น Golden Flower นะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนอันนี้กับดอกไม้ข้างนอกแล้วจะว่าไปเราได้ดอกไม้ที่ได้มาใหม่อีกอันนึงเป็นสีชมพูนุนน่าอย่างนั้นเหรอไหนดูซินุนน่า แม่มีแต่ดอกไม้สวยๆฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็เอาเป็นว่านะฮะสำหรับในเกม Planet Crafter ภาค Prologue เนี่ยก็จบไว้ในเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเรียกได้ว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนที่ตัวเกมเต็มจะมาไว้เดี๋ยวตัวเกมเต็มมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบนำมาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยก็แล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า ท้องฟ้าที่สดใสกำลังรอมนุษยชาติอยู่